สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะติ๋มจะมา test ผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Instantly Ageless มาดูกันนะคะ ค่ะบีบครีมมานะคะเอา warm ครีม แตะๆแบบนี้นะคะ มองไปด้านบนค่ะ ค่ะ แล้วก็แตะครีมนะคะ แตะย้ำๆบริเวณที่มีถุงใต้ตานะคะ มองไปด้านบนเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวเข้าตานะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็แตะย้ำๆๆแบบนี้นะคะ ถ้าลูกค้ามีปัญหาถุงใต้ตาเยอะค่ะ เราก็ทาเยอะนิดนึง แล้วก็ย้ำบริเวณที่ทาค่ะ เพราะแต่ละคนนะคะ สภาพผิวไม่เหมือนกัน ถุงใต้ตาขนาดของถุงใต้ตาก็ไม่เหมือนกันนะคะ
พี่หนุ่มเยอะนะเนี่ย มองข้างบนนะพี่
ได้ได้
อย่ากระพริบบ่อย
ค่ะ มาดูใกล้ๆได้นะคะ นะคะก็ติ๋มก็จะแตะ นะคะ ริ้วรอยตีนการิ้วรอยหน้าผากใช้ได้หมดเลยนะคะ ใช้นิ้วนางนะคะ เป็นนิ้วที่แตะเบาๆนะคะ เพราะนิ้วนางเป็นนิ้วที่น้ำหนักเบาเนี่ยค่ะ แตะได้ทั่วหน้าเลย ยกกระชับ รอยตีนการิ้วรอยหน้าผากร่องแก้มนะคะ เนี่ย ทาได้หมดเลย นี่ค่ะ ผู้ชายจะมีปัญหาตรงนี้ด้วยนะคะ ระหว่าง
เราตรงนี้เขาหายเหรอครับ
ได้ค่ะ ค่ะ ทีนี้เคล็ดลับที่ทำให้ เห็นผลไวนะคะ ก็เดี๋ยวหันหน้าก็เปิดพัดลมใส่ น้ำจะช่วยให้เนื้อครีมซึมลงไปใต้ผิวเร็วนะคะ แล้วก็ใช้พัดลมค่ะ พัดลมเป่าช่วย นะคะ ดูนะคะ หน้ายกกระชับแล้วนะคะ นะคะถุงใต้ตาเริ่มยุบแล้วเห็นไหมคะ สังเกตเห็นไหมคะ นะคะยุบแล้วนะคะ นะคะ นะคะบริเวณที่ทาเห็นไหมคะ ผิวหน้านะคะเห็นไหมคะรอยตีนการิ้วรอยหน้าผากหายไปแล้วเห็นไหมคะพวกริ้วรอยต่างๆอะค่ะ จะเห็นผลได้ไวเลย เห็นไหมคะ ยุบแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ยุบไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ
รู้สึกตึงนะเนี่ย
ค่ะ ตอนนี้
ตึง ไม่เคยใช้ให้ดู
ระหว่างทาค่ะ
ตึง
ตรงนี้อย่าเพิ่งขยับหน้านะคะ ต้องให้หน้านิ่งๆ เพราะครีมกำลังเซ็ตตัวนะคะ เห็นไหมคะ เรียบเนียนไปเลย เห็นไหมคะ หน้ายกกระชับเป็นหนุ่มขึ้นเลยนะคะ นะคะ ผลิตภัณฑ์เจ๋งไหมคะ
ที่หนึ่ง ที่หนึ่งอยู่แล้ว
นี่ค่ะ นะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ เห็นไหมคะ นะคะยุบหายไปเลยนะคะ ถุงใต้ตา ขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆ Instantly Ageless ถ้าใครสนใจติดต่อคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้คุณได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เยี่ยม